เอ้ยจิกหิน เฮียกูจิกหินว่ะ
พวกคนจีน
โอ้โอ้
อันนี้ไม่ปลอดภัย
โอ้ จิกจิกฮัลโหลว่ายังไง สวัสดีครับ
ฆ่าจะทำไม
ใครทำอะไรหรอสวัสดีข้าเพิ่งเข้ามาท่าน
ไม่ต้องจำเสียงได้
ฮัลโหลสอนเล่นหน่อยดิ
พี่
ไม่สอนใครแล้วโดนฆ่าทั้งวันเลยหงุดหงิด
พี่ตามผมมาพี่ออกไป
โอ้สวัสดีฉันมันพดเห็ด ฝึกหัดอ่ะห่านฝึกเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอุ้ยอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันกวาดมาทุกกูไอ้
แล้วจะฆ่าทำไมอ่ะ
เอาของไอ้พี่
เหี้ย
เฮ้ยกูเจอคนอ่ะ
ต้องการของมาก
ไม่ขอดีๆอะให้ก็ได้ไม่เห็นต้องฆ่าเลย
ไอ้เหี้ยกูตาย
คนไทยด้วยสัตว์
คนไทยเหรอ
ๆถ้า
เออเอเจดอ่ะกำลังคุยกันอยู่นะ <laughs> เอา ฮัลโหลฮัลโหลเอ้ยยิงทำไมอ่ะ
โอ้ยตกใจตกใจพี่ผมตกใจ
เอ้ยคุณยิงผมทำไมอ่ะโหเลือดลดเลย
เอาผมตกใจไง
เอ้ยสนใจมาร่วมแก๊งกันเปล่าอ่ะวันนี้จะสร้างไปตีตี้จีนอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่สนใจสงครามหน่อยหรอ
สนใจ
<laughs>
ผมชอบอยู่โดดเดี่ยวอ่ะ
โอ้ยเป็น introvert หรือเปล่าอ่ะ
ไม่
<laughs>
พี่อยากตายไหมอ่ะ
อย่าเลยเลือดเหลือ17เอง
ขอโทษพี่เอาให้ยาให้ยา
ข้าขอไปประจนภัยก่อนนะพอดีข้าตามหาเพื่อนอยู่น่ะ
ครับครับ ถ้าผมเจอพี่ผมฆ่านะ
เอ้ยข้าทำไมอ่ะ เฮียแม่งเด็กรูปคมกูไอ้สัตว์
มึงเสียงเด็กน้อยเหรอ
ไม่รู้อะ <laughs> มันยิงธนูใส่หัวกู
อ้าวมึงอันนั้นคนไทยไม่ได้เหรอ
คนไทยเลย
มันมาไม่ได้เหรอ
มันบอกไม่เอาโยอยู่โดดเดี่ยว introvert
เด็กมันไป
เดี๋ยวกูจะมาตีมทีหลังไอ้สัตว์เห็นมีผู้สาวด้วย <laughs> กูจะ
มึงรู้จักคำว่ายึดอำนาจ
<laughs> รู้จักเขาโดนรูปกลับหรือเปล่า
เดี๋ยวพวกกูจะพาแก๊งกูมายึดอำนาจเลยครั้งนี้แล้ว
เฮียยิงกูเหรอความได้บ้านมึงถล่มแน่
เอ้ากูตาย
เอ้าพี่ดิ่งเหรอ
ไม่รู้อ่ะกูก็นึกว่ามันไม่ตาย
พี่ดิ่งตาย พี่พีชีพเหรอ
อ๋อมันดิ่งลงไปมันตายเหรอ
ตายดีพี่
เฮ้ยมึงหัดฝึกหัดดอ
เออไงไอ้เหี้ยกูเพิ่งเข้ามาเกมไม่ถึง5
<laughs>
นาที ไอ้ป้าแล้วเพิ่งเจอเราตายห่าแล้วว่ะกูไปเกิด
เอ้ยอย่ายิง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 
J12 แล้วว่ะ
ยิงอะไรไม่มีอะไรสักอย่างเลย
อ๋อตกใจครับขอโทษครับขอโทษขอโทษ
โชคดี ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ไม่เคยฆ่าใครเลยโดนฆ่า
เจไหน
เก็บของกูไปเลย
อันนี้ผมเพิ่งเล่นเหมือนกันน่ะ เมื่อกี้โดนเพื่อนคุณยิงไปอ่ะ
เพิ่งเล่นอะไรไม่ต้อง
เอาดูไม่มีอะไรเลยเนี่ย มีแต่ค้อนเนี่ยแถวนี้ปลอดภัยไหมอ่ะ
เฮ้ยบ้านใครอ่ะ
ไม่ปลอดภัยไปอยู่ที่อื่นเลยอยู่ตรงนี้โดนฆ่าอย่างเดียว
เดี๋ยวผมเอามัน
ใครหรือเปล่า
เอา ของมาถล่มคนที่ฆ่าแล้วกันนะเอาไปฟาร์มกัน
ใครหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าใคร แต่ว่าเซ็งมากไม่อยากกลับบ้าน
คนไทยหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวผมไปฟาร์มของแป๊บนึงเดี๋ยวเกณฑ์ทหารมาก่อน เฮ้ยภารกิจปกป้องผู้สาวอะ
เหี้ยไปบ้านผู้สาวเหรอเหี้ยสาวโดนยึดบ้านว่ะ
ฟาร์มไม้ฟาร์มหินเลยทำลูกธนู
ตอนนี้ต้องระวังอ่ะมัน ไม่
นี่ระวังอะไรวะเรามีเยอะกว่า
เรามีเยอะเราเน้นจำนวนเราไม่เน้นไอ้นี่
เล่นหมาหมู
สวยมาเราจะบุกบ้านผู้สาวกัน
บ้านผู้สาว เฮ้ยกูมีธนูแล้วกูมีธนูแล้ว
เอ้ยกาบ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  ตะเบะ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 
อย่างบูทอะไม่อย่างบูทอะ
ตะเบะหน่อยตะเบะตะเบะ
ได้ไงวะพี่
เอาละหน่วยทหารฟาร์มอาวุธให้พร้อมเราจะไปบุก เมืองข้างๆเพื่อเอาทรัพยากรกันเดี๋ยวเราจะไปบุกเตรียมทรัพยากรให้พร้อมตอนนี้มึงมาก่อน พลทหารเขามากันหมดแล้วเนี่ย
เอาตามตรงนะคือตอนนี้เรายังไม่ต้องเป็นศัตรูกับใครเว้ยถ้าไอ้ไหนมันฆ่าเพื่อนเราเราจะไปบุกมัน
ตอนนี้เรายังไม่มีศัตรู แต่อีกไม่นาน
ถ้าไอ้เปรตไหนฆ่าเพื่อนเราเราก็จะไปบุกมัน
ไม่ต้องฆ่าหรอก
เอาให้มันไม่มีที่ยืน ด้วยธนูเนี่ยไอ้เหี้ย ทั้งแก๊งมีธนู แม่งมี M16 แล้วมั้งเหรอ
เหี้ยเหมือนชาวนาวีไปสู้กับ
เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา มีคนมามีคนมามีคนบินมา เป็นมิตรเปล่าเป็นมิตรเปล่า
ของนี่มันโดนรู้หมดแล้ว
ใครวะ
Hello.
ฮัลโหลฮัลโหล
Hello, you speak English?
You are English?
English, English.
อ๋อ China ไอ้เหี้ย China โอเค goodbye
โอ้ไม่คุยด้วย โอเคใช่น่ะใช่น่ะ
กูฟังไม่ออก เฮ้ยหรือว่าจะรูปคมไชน่าดีวะรูปคมไชน่าปะรูปคมไชน่าปะ
ไอ้เหี้ยกูโดนยิง
เฮ้ยอยู่ไหน
ไปตรงสะพานตรงสะพาน
สะพานสะพานสะพาน
เอ้ยอะไรอะไรอะไรไหนไหนไหน
ไหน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  บังไป
อยู่ไหนพี่
10นี่แหละ M10 นี่แหละ
M10 บอ M10 บอได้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 
กูโดนยิงกูโดนยิงอยู่กูโดนยิงอยู่
ยิงคนด้านหลัง
ไอ้เหี้ยมึงทำพี่กูเหรอ
ไหนไหนไหน
รักกันกูด้วย
สะพาน F10 สะพาน F10
ประมาณ F10 F10 ได้เลยได้เลย
จัดการจัดการจัดการ
ไปไปไป
ไอ้เหี้ยกูหา F ไม่เจอกูหา F ไม่เจอ โอเคเจอแล้วเจอแล้ว J10 หรือเปล่า
สะพานตอนนี้มัน
ไม่รู้อะตรงนั้นแหละ
I10 พี่ I10 I10
I10 I10 I10 โอเคโอเคโอเค
ยังพี่ผมมาพอดีอะมันยังไม่ได้
อย่าเพิ่งเก็บนะกูลงไปหา
ไหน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 กูมาแล้วไหนไหน
เฮ้ยใครล้มต้นไม้
ไหนไหนไหนกูอยู่ตรงต้นไม้ใครอยู่บนสะพานใครอยู่บนสะพานเฮ้ยใครอะ
กูเเอ้ยกินตัว
ห้า
เนี่ยมาแล้ว
เออ
ช่วยกูด้วย
อยู่ไหนไม่ไปไหน
กลางน้ำเนี่ยไอ้เหี้ยมันไล่ตีกูอยู่
ไหนไหน
ไหนวะพี่
กูเห็นบ้ามาแล้วกูเห็นบ้ามาแล้วไอ้เป็ดสามตัวน่ะเห็นไหมดูฝั่งขวามือมึงอะ
เออ ขวามือ
ขวามือ
ไหนขวามือวะ
ขวามือ ซ้ายเปล่าวะพี่ถ้าของเราคือซ้ายเปล่าวะ
ในบ้านนี้ไปสามตัวเดียวโอ้โห เยอะเยอะ
มันไล่ตีกู เอามาดิ
ไหนไหนไหนอยู่ข้างหลังเหรอ ยิงอยู่ยิงอยู่
เออไอ้
ยิงอยู่ยิงอยู่
เห็นแล้ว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 
คนที่โดนไล่ก็กูเว้ย มันไล่มาเอามันเอามัน
เฮ้ยโดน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 
เอามาดิ
ตายโดน
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เอ้ย
เอ้ยไป
ตายแล้วเหรอ
ขอ
เอ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เทคของไงวะเทคของออยไงวะ เทคของออยไม่ได้หรอ
โอ้มันมีไม้ 300กว่าอันนะ
ขโมยขโมยขโมย
กูเห็นบ้านมันนะไปบ้านมันเปล่า
ไปดิไปดิ
เฮ้ยใครเอ้ยใคร
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะเฮ
ยิงมันยิงมันยิง้มัน
ย
ตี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 
ยิงไงวะ
ทำไมโดนกูยิงไม่ออก ไปไหนแล้วไปไหนแล้วแบงล่างแล้วแบงล่างแล้ว
นี่มันอยู่ใต้สะพานมันอยู่ใต้สะพาน
หน้าบา คือเป็นมันเดี๋ยวตี
ธนูก็หมดอ่ะ
เออแตกไปเลยแตกไปเลย
ไปเขาเตียเป็นมา
นี่กู
เดี๋ยวตี
ยังไง
เหี้ยเฉยไอ้เหี้ย
เออ แล้วกูกดอ่ะ
อะไรวะเนี่ยฮะ
เนี่ยได้ตีอ่ะสี่คนเนี่ย
เข้ายัง
เข้าเตียแล้วเข้าเตียแล้ว
เข้า
กด
มาดิ
แล้ว
เออ
เฮีย
มาดิ
กูเห็นบ้านมันนะบ้านมันอยู่ตรงนั้นน่ะต้นไม้น่ะเห็นไหม
ผมไม่มีอาหารวะพี่มีอาหารปะ
ใครติ ใครติว่าไอ้นี่ใครว่าเหี้ย ไอ้เหี้ยมัน
ไหนไหน
กูไม่มีลูกหนูแล้วกูไม่มีลูกหนูแล้ว
กลับมา
เดี๋ยวกูขึ้นสะพานก่อนขึ้นสะพานก่อนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ขึ้นไม่ได้พี่ตอนนี้ขึ้นไม่ได้
อยู่ไหนอยู่ไหนต้องขึ้นตรงนี้ต้องขึ้นตรงนี้
เอ้ยกูค้าของกูค้าของค้าลูก
ไอ้ฟ้าขึ้นนี้เดี๋ยวกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
ได้เหนื่อย
อยู่ดีก็ไปติกหน้าเฉย
ใครมีค้อนหรือว่ามีอะไรให้กูบ้างวะกูยังไม่ตีอ่ะเออ
มีผม มี เดี๋ยวนะ
วะไหนวะไหนวะมันอยู่บน
ขอบคุณมากมา
มันอยู่สะพานโอ้กูโดนยิงตายกูโดนยิงตาย
ผม ไล่ตีพี่
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไอ้พี่ข้างล่างตรงนั้น
หามัน
กูโดนยิงตาย เอามึงตายหมดเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
ตายมันเลย
ตายดิ
โอ้โหมันเอาหน้าไม้ยิง
แม่งมีปืนอ่ะเรามีขวานโง่ๆไอ้สัตว์กู
หนึ่งนัด
ได้เลยเราเอาธนูไปสัก500 ลูกไป
ดูสัก
นี่ใกล้ๆ
ก็เป็นของมันหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไอ้ฟ้ายิงปืนไอ้ฟ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปพี่ไปก่อนไป ผมเห็นมันแล้วพี่
มันอยู่บนเครื่องมันอยู่บนรถไฟรถไฟรถไฟตัวไอ้
พูดมาก
ก่อนบินมาก่อนบินมาแล้วก่อน
เหี้ยมันมีปืนไอ้สัตว์ออกมา
มีปืน
เฮ้ยมึงใช่มึงจะเจรจาสงบศึกมึงเปิดไมค์มันนี้บอกว่าอย่ายิงอย่ายิงอะไรอย่างงี้ดิ
ได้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  ได้ได้กูคุยฮะ
ไอ้เหี้ยเราหมาจนตอกแล้วมา
สักพักแม่งได้ยินเฮ้ยคนไทยว่ะยิงกูอ่ะ
สักพักยิงยิงแม่งเลยยิงแม่ง
ยิงแม่งเลยยิงคนไทย
เราหมาจนตอกแล้วอ่ะเราขอปาดีจากมันก่อนมีของ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ก่อนกูค่อยกลับไปล้างแค้นอ่ะ
ดึงคนสีขาวขึ้นมาพวกกูยอมแพ้แล้ว
สงครามไม่มีคำว่าปานีไป
โอ้โหคำปานีไอ้สัตว์นี่ก็ตายหาเรื่อยๆ
เอาพลทหารฟาร์มของเร็วเร็วเดี๋ยวเราจะไปบวกกับศึกต่อไปกูลองไม้กระบองตีกันโอ้ห้องรถทีละหนึ่งตี500 ทีอ่ะ
เขาไม่เอาขวานมาทุบวะพี่โอ้ยเชี่ยเจ็บ
เอาก็จะบาทำ
<laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวบินผ่าน
เฮ้ยเจอเป็ดเจอเป็ด
ข้างใต้มีอะไรวะ
เฮ้ยกูเจอห่านฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ครับผม
เอ้าคนไทยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีขอมาแวะฟาร์มแถวนี้หน่อยนะพอดีผมเพิ่งเล่นอ่ะ
เอาเลยครับเอาเลยเหมือนกันครับเหมือนกัน
เอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ไม่ยิงครับไม่ยิง
เมื่อกี้ง้างแล้วนะ
นึกว่าคนอื่น
ไอ้เกมนี้มันไม่คุยเลยอ่ะมันเอะอะอะไรก็ง้างใส่กูอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
สงครามไม่มี
บ้าน
เหี้ย
ปราณีไงพี่พูดเองเนี่ยก็เปิดเลยก็ไม่ต้องคุยคุยทำไมเราไม่สนทนา
กูมีแค่ไม้กระบอง เอ้ยเป็ดสองตัวเป็ดสองตัว ไอ้ calm down dude calm down
เอ้ย yo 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 yo
อย่าเพิ่งยิง กู
Yo yo
yo yo
calm down dude calm down
sorry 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 I don't fin I don't fin I don't fin
ใจเย็น
โอเคโอ เค
yo yo yo
you are คนไทย
yo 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 เออคนไทยคนไทย
อย่าพึ่งยิงก
ยิงกูหาพ่อ
ู
คนไทยพี่มาใหม่พี่มาใหม่มาใหม่มาใหม่ ขอโทษขอโทษ
ได้หรอเปล่า
คนไทยพี่คนไทยขอโทษขอโทษกูถามคนไทยปุ๊บแม่งยิงปุ๊บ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 เลย ไอเด็กขี้ยมาใหม่มาใหม่มาใหม่เหี้ยอะไรล่ะไอเหี้ยมึงอยู่กัน 2-3 กิโล
แล้วมึงจะยิงกูทำเหี้ย
เฮ้ยใครอะเจอคนอีกแล้วฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล โอ้
กูไม่สู้ใคร เลยกูมาถึงกูตายอีกแล้ว
Don't hit me don't hit me I'm friendly
อาจจะก็ได้
ไอ้เหี้ยขนาดไม่มีอาวุธแม่งยังจิกกูเลยอะ เสื่อนแค่ไหนไอ้เกมเนี่ยเอ้ย why you hit me why you hit me dude
ไม่ได้มีเสียงยิงด้วย
เอ้ยกูเจอ bandage
โอ้โห น่ากลัวว่ะ
I have done weapon
เลือดก่อน
why you hit me
เลือดสงสัยจังเฮ้ยแต่
Hello.
เสียงปืนวะ
Hello hello hello
เอาไอ้ฟ้านี่เหรอ
Okay.
ใช่ผมเนี่ย
<laughs> โอเคโอเค
ฟ้าเป็นวงออกปะ
ไหนอะสร้างบ้านตรงไหนดีข้างล่างนี่ไหมแต่มันอยู่ใกล้เมืองเกินไปว่ะ
บอลก่อน
แต่มันจูไม่ได้อ่ะ
มันจะสุ่มเสี่ยงไปป่ะ
ช่วยบอลแบบ
หักหนึ่ง
เฮ้ยใครยิงธนูอ่ะ
ผมยิง
เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยเองกูช่วยเองสวยสวยสวยเอ้ยมันมีปืนเฮียมันมีปืน
ไป
ถอยกูถอย
อีกหนึ่งนัด
แตกหมดตีแน่
เลย
เฮ้ยอะไรรีโหลดวะ
แต่ของถามมาดิ
ไว้
สวยสวยสวยไอ้เชี่ยมันคนเลย <laughs> เราเป็นเป็ดเลยเออปล่อยถอยไหมถอยไหมถอยไหม
ของ ไม่ได้ของใครนะ
เรียบร้อย
เออเออเออสวย
ยาคุณนกเนี่ยไปตัว
ขโมยขโมยเลยขโมยเลยหาที่สร้างบ้านก่อนหาที่สร้างบ้านก่อนเดี๋ยวแตกเดี๋ยวจะร้องกันไอ้เหี้ยก่อนไปดิไปดิไปยิงดิ
ยาคน
คนเหรอ
เออนั่นนั่น
เป็ด
เดี๋ยวกูคุยกันกูคุยกัน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เออ I'm friendly I'm friendly เออ calm down calm down dude calm down dude
บ้าบ้า
don't fire don't fire don't fire friendly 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 friendly
มันด่าดีอะ
เอาไป เดี๋ยวกูเอาอะไร
ด่าดีอะ ด่ารักเกลก็ดีไป
ได้ดิได้ดิไอ้เหี้ยไอ้ฟ้าทั้งวันเลย
กูได้อะไรวะ
โดนแน่ครับ
วิ่งหนีแล้วอะ
กูยังไม่ได้ยิงอะไรวะด่ากู
บอกฟายู
เฮ้ยเนี่ยสร้างได้แล้วเนี่ยเฮ้ยเป็ดตรงนี้ <laughs> เอาฟาร์มอย่างนี้เหรอเอาลูกเคียงหน่อยไหมล่ะนี่ไงเนี่ยมันอยู่ข้างล่างเนี่ยรถไฟเนี่ย 3 4 5เนี่ย
ยิงเจ็บ
ไปเหรอ
โอ้แย่แม็ก
ไอ้เหี้ยพี่เราสร้างได้แค่นี้เองเหรอวะ เราสร้างได้แค่2แผ่นเอง
เดี๋ยว ไอ้โคตรเด็ก
บ้านเราน่าจะแออัดได้
ไอ้เราโคตรเด็กเกียร์เลยสัตว์
โอ้ยก่อน
โอ้ยที่กูดูไปฝั่งหนึ่งก็ได้ปะไปฝั่งของสะพานอ่ะมันพื้นที่บ้านเรามัน
เฮ้ย
น้อยเกินไปว่ะ
บ้านไม่สุดที่สุดว่ะ
โอเคบ้านเสร็จแล้ววู
ไอ้กอง้ไว้ตรงนี้ประตูอยู่ไหนกองไว้ตรงนี้
ประตูอยู่นี่ บ้านหลังแรก
เอ้ยเฮ้ยพวกมึงอย่าลืมหาอาหารมาด้วยนะ
กูมีเยอะเลย กูเอาเบอร์รี่มาค้าเป็นอาหารกล่อง
ให้กูด้วยก็ดีนะ
ไม่
โอ้ยดิ่งพระสุธา
ไม่ไหว ของในค่าย
เฮ้ยพีมาหากูหน่อย
มึงกูมาบ้านนี้แล้วอ่ะ <laughs> อยู่ไหนเอ้ยกูโดนยิงไอ้เหี้ยกูโดนยิง ไอ้ยิงกู ไอ้เหี้ยเมืองนี้มีคนยิงโอ้ไม่นะ
ได้มังกรแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยเมืองหน้าเรามีคนยิง รอเลยรอละไม่รู้เป็นคนบีซีหรือว่าคน
เป็นคนเดือเป็ดอ่ะ
น่าจะไม่
ตี
เลยเป็นคนเลยอ่ะ
เจอคนผู้เล่นจริงๆเราเรียกว่าเป็ดดีกว่าไอสัตว์งงเลย
นี่มันเป็นคนนะ
เจอคนยิงคน
เออ
ไอ้กูไปไหนหมดเนี่ยโอ้โหอยู่นี่เองไม้ธนู
ตายกับเพื่อนลงไปซะฮ่าฮ่ากูจำกัด
ครับสัก อ้าวเหี้ย
ใคร
<laughs>
กูตกใจหมดกูนึกว่ามีคนมาบูทใบอัดกูไอ้เหี้ย
มีคน level up เปล่าวะเอง level up ไปแกตึ๊ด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 
เออ เออ
ไอ้กดผิดไอ้ <laughs> ป้าฝากเก็บอันนี้หน่อยเดี๋ยว
มา
ไอ้ อนุสาวรีย์ชัยเนี่ย
กูเล่นเป็นละธนูอ่ะ
เก็บไว้นี่ละ จะออกไป หาไอ้ตัวนั้นหน่อยแม่งยิงกูสัส
เฮ้ยผม
เฮ้ยคาวบอยอีสานระวังนะมันมีคนยิงนะกูไม่รู้ว่าเป็ดหรือคน
อุ้ยอุ้ย คนแม่คนเนี่ย มา ต้อง
โอ้ โอ้ยชี้คนโอ้ ตกใจหมดเลย เฮ้ยแบนเดตเต็มเลยหู ของดีมันเป็นคนอะ
ไหนวะ
เนี่ยอยู่นะ
อุ้ย
ของมือดีกว่า
อะไรวะ
อยู่ข้างใน
เอ้ย
เอามาเปิด
เอ้ย
นี่เจ็บแล้ว
เอ้
พอละไม่มีแล้วเดี๋ยวไปหารวมแก๊งพวกมึงก่อน
ย โอ้ยกระสุนไรเฟิลกับขนนกสองอัน จะไปเมืองฝั่งโน้น
ใช่กำลังบินไปฝั่ง
เอามาดิ
กูโดนยิงว่ะคนใช่ไหม ใช่ไหม
ยาแป๊บ
กับเป็ด
เฮ้ยเฮียมันยิงกู
ไม่ใช่คนอะเป็ดอะ
อันนี้ไม่น่าแล้วอันนี้ไม่น่าใช่คนอันนี้น่าจะเป็ดละ
มันยิงกู มันยิงกูไอ้เฮีย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
โดนมันกูอะ
โดน30เลยเนี่ยเลือดเนี่ย
ข้างหน้ามึงอะตามมึงเต็มเลย
โอ้ดีนะกูเล่นทันโชว์ดาวมา
ตามมึงอยู่อะ
หรอ เดี๋ยวละกูดูก่อน กูแตกไอ้สัตว์ กูมีลูกซองไปรูปสดกูที
อ๋อนี่ไง่โอ้ยสะพายไปเลย
Where you come from?
From Chinese.
แต่ถ้าเราเล่นใน Steam อะกูว่าเรายิ่งไม่รอด
Oh, I'm Thailand.
Oh
เราต้องมา
ไอ พูดได้นิดหน่อย
What's your name?
โดน snipe น่ะ
กูว่าคนไทย
ต้องมีเด็กเว้ยเอาพวกไอเด็กมาด้วย
Oh no, China. <laughs>
ใช่
มันปล่อยให้เรามาก่อนแล้วก็ค่อยสอยเราตอนกลับหรือว่ายังไงกูก็ไม่แน่ใจอ่ะ
What's your name?
เราบินออก
My name is Ping Shearing.
ซ้าย
เฉียงซ้าย
<laughs>
Oh, okay.
Yeah, Ping Shearing.
You are speak China?
Yeah,
ต้องบินอยู่
a little bit. I'm living USA 10 year. I'm go up to USA. <laughs>
อยู่เชื่อได้ไหมเนี่ยว่าคนไทยไอ้คนต่างชาติเนี่ย
You must touch me. แต่มีเมียเป็นคนไทยไม่เป็นไร พูดได้
กูว่าแหละ <laughs> สำเนียงก็ไม่ใช่แหละ
<laughs>
หลังมาเลย
อยากจะด่าภาษาอังกฤษอยู่เหมือนกันแหละแต่กลัวเป็นคนอังกฤษไอ้คนกลัวเป็นคนจีนจริง
อันนี้เพิ่งเล่นเหรอ
ไอ้เราก็แปลกนะ เล่นได้สักพักแล้วครับ
เฮ้ยเจอตาลับ
ว่าจะเมื่อกี้บอกให้พูดภาษาจีนแต่ไม่พูด บอกว่าจะพูดภาษา
ไม่รู้
USA
ทำไว้ทำไมอ่ะ
เข้ามาตรงที่
อันนายเล่นนานยังเนี่ยเล่นนานเนี่ยครับเล่นนานเนี่ยครับ
นั่นแหละเข้ามาเรื่อยๆมันมี
อ๋อผมเพิ่งเล่นครับเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลย
อืมแล้วคุณปิงไหมผมปิงมากเลยผมวาร์ปไปวาร์ปมา
แล้วก็ลงมาอีก
ก็เหมือนกันเลย
แสดงว่าเป็นที่เซิร์ฟแล้วไม่ได้เป็นที่ผมแล้ว
ทางไม่อย่างลึกเลย
ได้เซิร์ฟมัน ping 100 กว่าเลยเนี่ยเออแต่คนไทยเล่นเยอะนะเกมเนี้ยไม่นึกเหมือนกันเลย
ลากลงมาลงมา
เยอะดิ เยอะดิตอนผมยิงได้มันก็ด่าผมไอเด็กเป็ดมาดิที่เด็กเป็ด เฮ้ยแต่เถื่อนเถื่อนเถื่อนมากบอกเลยว่าแต่มันสนุกดีถ้าไม่ให้ถ้าแบบเล่นเกมแล้วไม่ให้เกมเล่นเราอะนะแบบไม่หัวร้อนกับพวกด่าเราก็สนุกอยู่
เอาปั่นๆนั่นแหละ แล้วบ้านคุณอยู่ไหนอ่ะสนใจมาจอยตี้ไหมแบบว่า
อืมเฮ้ย บ้านผมเหรอ
จะไปตีตี้นู้นอ่ะ
แม่ง
คุณมีบ้านยังไง
บ้านบังคับให้อยู่ตีนู้นเลยนะ
เดี๋ยวมัน
มีแล้วไม่แล้วครับ
เดี๋ยวมันเอาของไปแล้วเว้ย
กูหลอกตาล่อมแถม
บ้านผมอยู่บนเขาเนี่ยแหละ บินขึ้นไปปุ๊บเจอเลยหลังหนึ่ง
อ๋อ อยู่ใกล้กัน
เฮ้ย
แสดงว่าเอ้ยคุณหรือเปล่าวะบ้านคุณอยู่ทางขวานี้ปะไอ้ตรงเนินเขาขวานี้ปะ
ลงข้างล่างอะลงมาจะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านนั้นมันยิงผมอยู่
กำลังตามพี่ไป
อ๋อเหรอไม่รู้ว่า
นี่
ผมไปเจอตีใหญ่อะ
เอารู้เดียวที่เดียวกันนะ
เออ
เออไอ้บ้านตรงขวาเนี่ยมันชอบยิงเมื่อกี้ผมกำลังบินไปตึก
ตาม ทาง
ไอ้ผ
แล้วพี่ไปดู
ฝั่งนู้นอ่ะแล้วมันยิง
มโดนไอ้เนี่ยผมโดน IC อ่ะคุณดู
มันไม่มีอะไรหรอกของ
IC ดิ
ทำไว้ทำไมวะ
ดู map ดูใน map IC อ่ะ เกาะ IC อ่ะเกาะตรงกลางน้ำ
ขึ้นได้
อ๋อผมไปละ
อ่าแหละผมโดนบ้านนั่นแหละเอ้ยไม่ดิผมโดนไหนวะ อ๋อผมโดน i5 ผมโดนตรง i5 มันเป็นที่ซื้อบูปินอะ บ้านนั้นมันอยู่กันหกเจ็ดตัวเลยมั้งผมยิงมันได้ตัวหนึ่งมันบินมาผมเต็มเลยบอกว่ามึงเอาของมาคืนกูนะ ไม่คืนบ้านมึงแตกนะกูมีกัน10 คนนะบ้านมึงไม่คืนของบ้านมึงแตกนะกูมีกัน10 คนสองตีนะ
คือคนไทยเลยเหรอ
คนไทยคนไทยมันมาขู่มันบูทไมค์กันด่าผมยับอะผมอยู่ในบ้านคนเดียวอะมันบูทกันยับเลยอะ
ไหนวะ
มันเพิ่งออกมันเพิ่งฟาร์มเสร็จไง
มา
ทาง
มันฟาร์มเสร็จปุ๊บผมไปยิงมันตาย
ดูก่อน
ตัวช้าไอ้ตัวช้าผมเจอผมยิงปุ๊บยิงตายรีบกลับบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
บูทไมค์ใส่หน้าบ้านผมอยู่
<laughs> ตลกดีว่ะ เดี๋ยวฟาร์มของก่อนเดี๋ยว
น่ากลัวน่ากลัว
เดี๋ยวเอาไปถล่มบ้านข้างๆดีกว่าจับพันธมิตรนะ เราเป็นพันธมิตรกัน
ได้ได้ได้
มันไม่เฉย
บ้านผมอยู่แน่แน่นะคุณไปหาผมได้เอาอะไรก็บอกได้
ไหน
ได้ครับเดี๋ยวตรงไหนนะ
งั้นผมย้อยของก่อนแล้วแล้วเพื่อนคุณไปไหนแล้วอะเพื่อนคุณไปไหนแล้วอะ
ในทางลับ
เอา กำลังบินไปฟาร์มของกันอะ
ผมก็ลงมาทางนี้ใช่ป่ะผมก็แบบเอ๊ะมันคือทางอะไรวะผม
โอเคครับ ไว้เจอกันไว้เจอกันผมอยู่บนเขาเนี่ยแหละผมอยู่บนเขาเนี่ย
แล้วเข้ามาทางนี้
โอเคครับได้เดี๋ยวมาตรงนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวทักหาแล้วกัน
แล้วผมก็โดดเข้ามาตรงนี้ไป
ได้ครับได้ครับ
นั่นน่ะ ได้ครับ
ผมขอย้อยของก่อนละ
ไม่มีทางไปต่อ
เฮ้ยกูได้พันธมิตรร่วมแล้ว
อย่าบินสูงด้วย <laughs> โดนสายเรื่อง
<laughs> แต่ที่รู้อ่ะกูจับมือพันธมิตรข้างบ้านแล้วนะ แล้วก็ถามกูเฮ้ยคนที่ไหนคนที่ไหนเฮ้ยยังปั่นเลยอะเป็นปืนเรา
ว่ะ พูดอะ
ตีกับคนอยู่เอือ
อ๋อไอ้ลูกศรใช่ไหม
ใช่เรียบร้อยฆ่ามัน
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ยรูดของ
สัส จะตาย ตายจริงไอ้สัส รูดของกูจะรูดของมึงไง
นี่ก็รูดเลย
อย่าไอ้เหี้ยอย่ารูดของกู
สองคน
เฮ้ยเย้เย้ เอาไป
ฟาดไม่ เออไม่ไหว
ตายหมดเลยเหรอ
เฮ้ยเยอะยากเยอะจะยิงกูเตะแน่เข้าไปทำอะไรกันนะ
เกิดนี้ก่อนเลยวะ
อุ้ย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 หน้าไม้
มึงก็คลิกที่บ้านดิแล้วก็กดรีดิไม่ได้
สเต็ปฮันเตอร์สเต็ปฮันเตอร์เอ้ย
เออคลิกที่บ้านมันจะบอกว่าเกิดตรงนั้น
อืม
มึงไม่คลิกอะมึงไปกดรีเลยอะ
อืม มาดิ มาดิ มาดิสัตว์ ได้ hunter license นะ ฮะใช่เหรอ
เป็ดเหรอ
เป็นละคน
เป็ดเป็ดเป็ดไอ้เหี้ยเป็ดเป็ดเลยเป็ดเลย
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงกูอะ
เป็ดเป็ด
เป็นเหรอ
เออเป็ด มึงอย่าเพิ่งยิงกูดิสัตว์ไอ้คนเนี่ย
หนีก่อนนะลาก่อน
โอเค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 
โชคดีไม่ใช่ เฮ้ยว่าเดี๋ยวพักไปไลน์แล้ว
ตอนแรกคิดว่าวันนี้คิดว่าจะอัดคลิปกันจริงๆ4-5 โมงแบบเตรียมตัว
ก็แน่กูก็เตรียมตัวกันนะ
ปกติแบบจะปล่อยให้ตื่น